Recap ปี 2024 ทั้งปีของฉันมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายมหาศาลตะเละตุ้มเป๊ะดิฉันเลยต้องมา recap ทีละเดือน เดือนมกราคมบอกเลยว่าเป็นเดือนที่มหาโหด คนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะแถวบ้านแล้วใช่แล้วเรามาชุดนอนเลยนะเนี่ยวันนี้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่ปั่นจักรยานไปแล้วก็แบบพูดกับกล้องไปมันก็รู้สึกแปลกๆอยู่ว่าจะล้มเมื่อไหร่ แก ใจนึงก็กลัวงูนะเว้ยแต่ใจนึงก็อยากได้คอนเทนต์อะ แต่มันเป็นน้ำแบบเนี้ย ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงนะทุกคนมันไม่มีใครมาเวลานี้แล้วก็ตอนนี้อากาศเย็นมาก เออ อันนี้มันทอดนี่ เราจะมาเริ่มจาก อะไรก่อนดี เยอะอะเดี๋ยวดูสคริปต์แป๊บนึง มาอ่านสคริปต์มาแล้วทุกคน ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยเป็นช่วงเดือนที่เรายังอยู่ม.2 นะทุกคนกำลังจะจบแล้ว ที่เรามีวงดนตรีวงแรกเป็นของตัวเองในชีวิตขอบคุณมากๆ
โอ้โหถุงเท้าก็มึงมีอ่ะ พี่มือพี่ลาพี่ปะกลับไปเมื่อวานอาบน้ำก่อน
อ๋อแล้วดูใส่ชุดนักเรียนกันหมดอ่ะ มันเกิดขึ้นเร็วมากอะทุกคนตอนแรกอะหวังไว้ว่าแบบม.3 มาอย่างน้อยสุดก็ม.3 แล้วว่าให้เล่นตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบเชี่ยวงมันจะไปรอดไหมเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ตามหามือเบสนะคะคนนี้เป็นอะไรที่หายากที่สุดแต่ใครจะไปรู้ว่าเขาอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะนั่นก็คือเราได้พี่มุนมานั่นเองพี่มุนเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของเราที่จริงๆเป็นรุ่นแบบ รุ่นอาวุโส <laughs> ทุกคนรู้ไหมห้องซ้อมห้องแรกที่แรกที่เราไปรวมกันไม่ใช่ห้องดนตรีของโรงเรียนแต่อย่างใดให้เราไปกันที่ร้านขายเครื่องดนตรีร้านหนึ่งเป็นร้านที่พี่มือกีตาร์ไปเรียนเป็นไม้โบราณทุกคนมันเป็นแบบบ้านทรงคนจีนอะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเจอกัน ค่ะและหลังจากนั้นพวกเราก็ซ้อมตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเริ่มซ้อมตั้งแต่6 โมงเย็นถึง 2-3 ทุ่มประมาณเนี้ยทุกวันเลยทุกคนช่วงนั้นเป็นช่วงสอบปลายภาคพยายามหาห้องซ้อมที่มันได้มาตรฐานขึ้นมาหน่อยพี่มือกีตาร์นี่ต้องขอบคุณพี่มือกีตาร์มากๆไม่นั้นคือ ไม่มีห้องซ้อมให้ซ้อมอะทุกคนจริงๆคือมันเป็นบ้านที่มีแค่ห้องซ้อมห้องเดียวแล้วก็ห้องข้างๆเป็นห้องเก็บเครื่องดนตรีเหมือนแบบคุณเจ้าของบ้านเขาเป็นนักดนตรีอยู่แล้วก็แบบเก็บเครื่องดนตรีเครื่องเสียงอะไรไว้ในบ้านนั้นเฉยๆอะวันนั้นก็มีคุณครูฝ่ายวิชาการมาดูว่าแบบเฮ้ยพวกเราซ้อมกันยังไงอะไรเงี้ยก็เข้ามาแล้วครูบอกว่าบังเอิญมากเลยบ้านนี้เป็นบ้านเพื่อนฉันอ้าวเพิ่งรู้ว่าคุณลุงที่ให้เช่าห้องอ่ะเป็นเพื่อนกับคุณครูคนนั้นแต่ว่าช่วงระหว่างก่อนคอนเสิร์ตมันจะมีงาน Open House ซึ่งก่อนที่จะไปซ้อมวงเรากับพี่มุนก็ต้องมาซ้อม Open House ก่อนซึ่งพี่มุนเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนกำกับเป็นผู้กำกับ ทุกคนในการซ้อมครั้งนี้ถ้าจะไม่ผิดการแสดงมันจะเป็นแค่แบบ การเต้นอะไรสักอย่างนี่แหละจะไม่ได้เดี๋ยว ขึ้นคลิปให้ดูเราเต้นผิดเยอะมากทุกคน กล้วยทอดเย็นหมดแล้วอะ คือบอกตรงๆว่าวันคอนเสิร์ตเป็นอะไรที่เราตื่นเต้นนะ แต่เหมือนเรายัง ไม่ตื่นเต้นที่สุดนึกออกไหมรู้สึกแย่นิดนึงว่าแบบเฮ้ยคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ทำไมเราถึงไม่ตื่นเต้นไม่แบบไม่ดีใจหน่อยเหรอเออภาพที่เราเห็นมันคือภาพแบบคน เยอะ มากๆ หรือจริงๆแล้วที่เรารู้สึกไม่ภูมิใจพออาจจะเป็นเพราะเรามองในมุมมองคนอื่นหรือเปล่า แบบ มุมมองของคนดูว่าแบบเฮ้ย มันธรรมดามากเลยที่จะมีแบบนักเรียนที่มาเล่นดนตรีด้วยกัน4คน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คน4คน personality มันไม่เหมือนกันเลยสักคน แล้วมารวมกันแล้วก็มาเล่นดนตรีพร้อมกันให้จังหวะมันเดียวกัน มันเป็นเรื่องยากมากๆ ขอบคุณ แล้วก็รวมกันได้นะ การไปสิงคโปร์จริงๆ การไปสิงคโปร์ของเราเนี่ยเราก็เคยเล่าไปในคลิปนี้แล้วนะก็ไปหาดูกันได้ เรามาเล่าถึงวันที่เราคิดว่าเราจำจนตายแล้วก็เราไม่มีทางลืมแล้วกัน ที่เราหลงทางที่ออชาร์ดนะทุกคนคือจริงๆเราหลงจริงๆนะเว้ยคือเราจำไม่ได้เลยว่าเราขึ้นมาชั้นไหนหลงทาง เรามีหวังนะ เราวิ่งมากี่กิโลไม่รู้รอบห้างเหนื่อยชิบหายเลย นี่เป็น trick สำหรับการไปทัศนศึกษาเลยนะทุกคน ถ้าเขาปล่อยให้เราไปคนเดียว หรือแบบปล่อยให้เราไปกับกลุ่มเพื่อนอะไรก็ตาม แกต้องเผื่อเวลาสัก 20 นาทีเผื่อแบบหลงทางอะไรเงี้ย ถ้าไม่หลงก็คือไปเที่ยวต่อ แต่ถ้าหลงก็คือนั่นแหละจะเป็นเวลาที่เราซื้อเวลาจากอนาคตถ้าแบบเราหลงทางนึกออกว่าแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแล้ววันนั้นก็คือถ้าเราไม่เผื่อเวลาเราอาจจะโดนทิ้งในสิงคโปร์ไปแล้วก็ได้ มันก็มี Open House ที่โยธินบูรณะเป็นโรงเรียนที่เราอยากเข้ามากเพราะว่า ตอนแรกเราก็ดูใน IG แหละเจอนักร้องคนหนึ่งสวยดีนะคะเขาก็ไปแข่ง Hot Wave เป็นวงของพี่โชค โอเคทุกคนเข้าเรื่อง ตอนนั้นเราก็สมัครไป Open House ที่โรงเรียนเขาพอมาถึงวัน Open House จริงๆ ทุกคนคือ แล้วก็ปล่อยแม่ให้นั่งในหอประชุมนั้น แล้วเราก็ออกไปเดินรอบโรงเรียนคนเดียว แล้วหลังจากนั้นทุกคน ตอนที่กำลังจะกลับบ้านอ่ะ คือฉันเจอสองคนเลยเว้ย ฉันเจอพี่ซินนิชาปะคนเนี้ยพี่ซีดีอ่ะกับพี่โชค แล้วตอนนั้นคือแบบเอ้ยตอนนั้นฉันบังเอิญมากวันนั้นฉันเจอพี่โชคน่าจะนั่งเล่นกีตาร์อยู่กับเพื่อนมั้งแล้วฉันก็แบบขอถ่ายรูปเลยแล้วแบบตอนนั้นคือแบบ คือเขินหน้าแดงมากกลับบ้านมาก็ยังดีใจอยู่ก็วัน Open House เป็นวันที่เราได้ไปลองใช้ชีวิตในกรุงเทพดู ว่าแบบเอ้ยเราชอบการใช้ชีวิตในกรุงเทพหรือเปล่า คือเหตุผลหลักที่ฉันจะไปเรียนกรุงเทพเลยนะเว้ยคือ มันเป็นแหล่งอะ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นแหล่งของวงการบันเทิง มันเป็นแหล่งของงานอาชีพต่างๆ ในวงการบันเทิง ที่ที่เราอยู่ตอนนี้คือต่างจังหวัดสุดชายแดนแต่ว่าอยู่ในเมือง ถามว่าฉันอยู่ที่นี่ แต่ว่าฉันได้ไปเที่ยวธรรมชาติบ้างไหม ที่ที่ฉันไปบ่อยอ่ะ ฉันไปทะเลมากกว่าภูเขาอีก นั่นแหละ มันก็เลยเสียดายนิดนึงว่าแบบอุตส่าห์ได้อยู่นราธิวาสทั้งทีไม่ได้ไปเที่ยวเลย ตัดสินใจว่าจะไปเรียนกรุงเทพเพื่อเที่ยว <laughs> ไม่ใช่เพื่อไปทำงานทุกคน และนี่ก็จบเดือนมกราคมของดิฉันแล้วที่จริงๆเรื่องมันไม่เยอะขนาดนั้นหรอกแต่แค่ฉันพูดไม่หยุดเว้ย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าอยากจะช่วยเด็กน้อยคนนี้สร้างรายได้ในอนาคตก็สามารถกด subscribe ให้ถึง 1,000 ซับเร็วๆนะคะ ดิฉันจะได้สร้างเงินของดิฉันเองได้สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย